รู้ถึงคำว่ารักมันไม่ง่ายได้ เธอทำให้ฉันเข้าใจ เพราะว่าวัน นี้ คงไม่ ที่รักครับเสียงดังจังเลย เธอครับ YouTube ค่ะ YouTube ได้ยินเสียงของเธอว่าเธอเอาแคสเลย อันนึงเกมแคส มาตีมดีเลยกี่วิอ่ะ จะอะไรให้เขาปิดอ้อมมีคนดูสองคนใครดูอีกคน เข้ามาแล้วเป็นคุยกันได้นะครับ วันนี้มีเล่นลี่ หืมได้ยินเสียงในโทรไหมไม่ได้ยินนะ ต่อเปิดเพลงก่อนเปิดเพลงเปิดเพลง อ๋อไหมเนี่ย เปิดเพลงเปิดเพลงเปิดเพลงให้ฟัง อืมได้ยินเสียงเพลงปะ แต่แต่เราฟังมัน เราไม่เทียบเท่าความรักที่เธอได้รับ มันจะไปขึ้นแจ้งเตือนกับในนี่ ฉันไม่น่าจะไปถามอยู่เธอเป็นความหมายที่ฉันอยากจะมีชีวิต
อืม
ได้ยินเสียงเพลงปะ
ได้ยิน
แจ้งเตือนกับในนี่
ใช่
ได้ยินเสียงเพลงปะ
เย็ดโค้ดเลยนะ
ได้ยิน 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 ทำไมได้ยินเสียงตัวเองด้วยอ่ะ
อะไรอ่ะ
ได้ยินเสียงตัวเองด้วย
อะไรเขาปิดไว้ อ๋อเขาเปิดไว้แป๊บนึงเขาปิดก่อน อืมหายยัง หายยัง เธอปิดปิดไม่ได้โทษหน่อยเสียงพาทอน ที่รอให้เธอได้หาคำตอบ เธอได้หมดจากความหมายที่ฉันแอบซ่อนมา ได้ยินเสียงเพลงไหม โหลใครแทงอ่ะ
มีปูนอยู่ใกล้ๆดิป๊า
โหลมีคนแทงเหรอ
เราโดนเปิดนี่
อะไร
ไปไม่ลูกไปดิปะ
โหลตีมอยู่โหลตีมอยู่
ปะปะปะ
ทีมไหน
คนดูห้าพัน
พักก่อนเลยคนดูห้าพันไอ้เหี้ย ใช่ไหมนี่
อ๋อ ไม่เหลือตีมในทวิตดีวะไม่เอาอันนี้นะ
ทวิตมันมันได้หมดไงแต่ว่า
ไปดิปะ โหลโหลปะปะปะไปปูนรถพอปะพอดิ
ไปก่อนเลยนะยังไม่เสร็จ
ความรักที่เธอได้รับฉัน หืม อย่าพูดงั้นดิเธอคนในแก๊ง
หวยเสร็จยังหวยออกแล้วนี่
ใช่ครับป้ากำลังทำยอดถูก
ขึ้นรถมาก่อนมาขึ้นรถ
มันชอบไปคุยกับเขาชอบเล่นกับเขา
ประชากรยังไม่เสร็จสามคน
โอเค
ไม่จะเจ้าความรักที่เธอ
โหลหลอดข้ามหมด
พี่จุ้ยพี่ไปดูพวกร้านห้าธนาคารอ่ะ ไอเงินฟ้าอะพี่
เธอ stream ทำไมมัน bitrate ต่ำมันอ่ะโอ้ bitrate ต่ำมากเลยอ่ะ ภาพชัดปะ ไม่ค่อยชัดใช่ไหมภาพอ่ะ อืม โอ้ no เอาสัก สองหมื่น ไม่ใช่เขาครับจอ อ่ะลื่นขึ้นไหมเขาปรับ bitrate สองหมื่นละ แต่คราวนี้เดี๋ยวภาพจะชัดมากแบบชัดชัดเวอร์อะ แต่จะกินนิดหน่อย
เดี๋ยวนี้คนมันเริ่มกลับมาเล่นแล้วป้า
อืม เหมือนไปที่อื่นกันไม่รอดหรอวะกลับมาเล่นนี่กันลืมๆเลยนะ
ชัดไหม โอเค แล้วขอปิดอันนี้ก่อน โอ้ยแบบขึ้นเยอะมาก process อืม
เล่นสตาร์ทาวน์
ตอนที่เธอได้รักฉัน อืมเปิดไว้อย่างนี้ละ
อันนี้ปะ
นี่ขอเป็นนางเจตั้งครรภ์นะครับ ปิดไม้หน่อยครับ อยากคุยเหรอ หืม ก็ไม่ก็ถ้าเธอก็นอนดูไงแล้วเขา
โอ้โหมันแต่งรอบละเจ็ดหมื่น
stream
หาเอ้ย
สีไง
กดตังค์ก่อน
สีสีอะไร
มีน้ำตา ไม่ได้ยินเสียงเธอใช่ไหม stream ถ้าไม่ได้ยินชูโอเค
ไปแล้วเหรอไอ้ตั้นอ่ะ
อะไรอ่ะ
ขึ้นรถไปพี่จุยใช่ปะ
มาคันนี้อืม
ไหนอยู่ไหนกัน
อยู่อู่
ใครยังไม่เข้าวอลไปนี่
เออ
เข้าครบแล้ววะ
ว่าไงหนู
โหลพี่บอสไปไหนเนี่ย
เอออ๋อบอเอยบอสมันรู้ปะเนี่ยว่าไม่ได้ซ้อมแล้วเนี่ย โหลขึ้นมาตั้นน้อง
อุ้ยดู
เร็ว
ดูผมเนี่ย นี่ใช้ setting ตัวใหม่นะครับเป็นตัวนี้
ไว้อะไรไว้อะไรปะใช่ไว้อะไรไหมปะ
ใช่ลูกใช่
นี่แบบ
รู้ไหมว่าพวกมันยืนอยู่ที่ไหนอ่ะ
setting นี้แบบว่าเฟรมลั่นจัด
เอ้ามันจะแตกได้ไงมันเพิ่งขึ้น ใช
ประมาณนี้ประมาณนี้ร้อยหกสิบร้อยหกสิบคนเยอะอยู่ร้อยหกสิบ
่ อยากรู้ว่ามันอยู่ที่ไหนเฉย
เฟรมลั่นจัด
ถามคนในแก๊งดูให้หน่อยดี โอเค
เป็นคุยกันได้นะครับ ไม่ใครดูมั่งเนี่ย
แข่ง
เออ
อะไรอะคอนกับคิงวะที่แข่ง
นี่รอดก่อน อ๋อครับฉีดโปรตีนครับ
ได้ครับ
เจ็ดป่าวะ
บินหรือเงินสดครับ
เอาเงินโอนครับเงินโอน
หมอกระเป๋าห้าสิบแปด
อ๋อเดี๋ยวยัดบินกันครับ เดี๋ยวยัดบินกันครับ
ได้เลย เรียบร้อยครับ
จุกจุกเฮ้ยเอ้ย แรมไม่พอ
Sorry mama ขอโทษ lately I've been on them sand. Sorry for the wait I've been running out this band. Gotta get a shake gotta stick to the plan. Sorry for my ex I keep fucking all these fans. Shawty เข้ามาทักแต่บางเวลากูก็ไม่ feel ยังมีปัญหาให้สู้ต่อกูไม่ใช่คนใจประสิวยังมีคนคิดผิดคิดว่าชีวิตที่กูใช้มันชิลแต่ว่ามึงไม่รู้หรอกว่าชีวิต
คนเราไปไหนหมดวะวันเนี้ย
ร้านใหญ่ก็ได้
ขาดบอสนะตามบอสตามเฟก
กูเคยแตกสลายมันทำให้กูนั้น traumatize กว่ากูจะถึงตรงนี้พวก
ตามมีน้อง
ว่ามันง่ายทุกครั้งที่กูล้มกูมีแก๊งกูบามาสาย
นี่ไงจอยปะเนี่ยใช่ปะจอยงับ เอาดี น่าจะอยู่กับแฟนมันไหมแฟนอยู่กิจอะ
น่าจะใช่
คือตามแรงแค่ละ
สีชมพู
อ๋อ ลืมลืมลืม
เออ
ฝั่งเดิมนะฝั่งที่เราจอด เออเรามาอยู่กันตรงนี้ไหม
ทำไมคุณถึงต้องไป I just really wanna know อยู่กับผมได้ไหม 'cause I don't wanna let you go ไม่อยากจะเสียน้ำตา So all I do is go out and smoke กูแม่งโคตรจะเศร้าตอนเธอทำท่าเหมือนจะไป ก็รู้ดีที่ผมทำไปแม่งไม่น่าให้อภัย I know you hate the way I live เพราะอยู่กับผมมันอันตราย Been in the streets for too long ไม่มีเวลาให้เรื่องหัวใจ เธอทำเหมือนว่ารักกันเธอก็
อยู่กับทวดที่ เอฟ เค
ตอนนี้ผมเหงาเหลือเกิน You gotta hold me with your arms ตอนนี้ผมเมาเหลือเกิน yeah เรื่องในคืนนั้นถือว่าบังเอิญเลยกลับมามันไม่มีวีแววพวกกูแคมกันใน ซี บี แอล I'm on the money ไม่รู้